ถามว่าทําไมไกินเป็นมามืโอ้โหพี่เอาจริงๆนะวันที่ให้มงนครสีเราก็ไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ <c oughs> ไม่ท้งเรื่องหุ่นเรื่องแบบหุ่นนะเออ,เอ,อพี่เห็นไหมว่าน้องหอมลงเยอะมากค,คือหน้าสวยพูดจาดีต่หุูนมันเพียค,คือวันนั้นด้วยหุ่นเขาที่มันมันเยอะอ,ะอ่ะด้วยระยะเวลาที่บอสจะเข้ากองอ่ะเราก็แบบ<า>มไม่อยากกดดันเขาอ่ะก็คิดว่าอ่ะน้องแบบไหวแค่ไหนแค่นั้นแต่สุดท้ายโอ้โหน้องแบบ พี่เห็นไหมว่าเจนอะ่ะอยู่ในช่วงคลอดลูกแทบไม่ได้ช่วยอะไรน้องเลยแต่น้องคือแบบวัยเล่าด้วยตัวเขาเองหอมด้วยตัวเขาเองแล้วเก่งขึ้นด้วยตัวเขาเองเรารู้ภูมิใจมากที่เลือกเขาวันที่เขาได้มงเจนคิดว่ามันคือความเสี่ยงเพราะหลายคนบอกว่าท,วทำไมเ <ลง S 2> จนถึงเลือก<ๆ>คนนี้เพราะว่ามันดูแบบไม่ใช่มันจะต่าง,างงานงามอะ่ะคือทัวลงด้วยแต่ว่าด้วยความที่เราแบบติดตามบอสมาก,กี่ปีอ,ะอ่ะเราก็พอจะรู้ว่า อันไหนตรงใจบอสอันอไหนที่บอสชอบเห็นไหมคือรอบเก็บตัวที่ผ่านมาเราค่อนข้างเห็นนะว่าบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบกิฟต์แล้วก็พูดถึงพูดถึงเขาบ่อยเราก็แบบเออเราเลือกไม่ผิดแล้วแหละอะไรเงี้ยเราก็ว่าเราก็สายตาเฉียบคมอยู่นนแล้ววันที่ทัวร์ลงเรารู้สึกยังไงบ้างเราไม่สามารถตอบโต้อ,ตอ,อะไรเขาได้เลยก็นี่แหละต้องขอบคุณกิฟต์ที่ทําให้เห็นแล้วก็วันนี้มันเป็นประจักษ์ไปแล้วว่าโอ,อเคเจนนี่เลือกตัวแทนแนครศรีธรรมราชไม่ผิดจริงๆเป็นหน้าเป็นตาทังงวัดเป็นหน้าเป็นตามากแล้วได้วันนี้ได้ก็เรีย โคตรภูมิใจในตัวน้องเลยคะ่ะและน้องแบบรู้สึกหายเหนื่อยแล้วไม่ต้องกดดันอะไรแล้วสนุกสนานกันไปหลังจากนี้ทํางานกับบสอสก็ขอให้รวยๆประสบความสำเร็จก็สิ่งนหนึ่งที่หลายคนกังวลว่ากิฟต์ทำไมกลับมาเป็นร่างทองได้แบบว่าถ้าเรื่องร่างทองเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็จะปรึกษาบอสยิวอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ<ต>ชายิวการอ<ข>อกกําลังกายการกินอาหารเสริมหรือการคุมอาหารอะไรเงี้ยเขาทําได้ทุกคนให้กิฟต์เป็นแรงบันดาลใจได้เลย ร้อเขามาไล์สด้วยความที่เราเป็นพีดีเรามันใจฟูไปที่สุดว่ามาเมื่อมาเรื่อยๆครับเพามาดีใจมากพี่คือวันที่เข้าองดำอ่ะเราพยายามเลือกตัวแทนที่เราไม่เหนื่อยมากเพราะว่าด้วยภาระหน้าที่เราเยอะแล้วก็เรากําลังจะคลอดลูกใช่ไหมแล้วกิฟต์กับทีมของเขาอ่ะไม่ว่าจะรอบไหนอ่ะมันประจักษ์ทุกรอบเลยอ่ะเขาสวยทุกรอบเขาทําดีทุกรอบแล้วเขาเป็นมามืดเขาเป็นนางป่าเขาแบบตอนแรกเราเคาะท็อปสิบ วันนี้เราขอาะเคห้าและเรายังคิดอีกถ้าวันนี้ตอบคําถามดี<อ>เคาะเคาสามอะไรเงี้ยเราก็มั่นใจขึ้นเรื่อยๆอแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆในมุมมองของนักธุรกิจเรามองธุรกิจนางงานยังไงบ้างวันมันเริ่มแบบปีหน้ามาปีหน้ามันเริ่มสนุกไหมหรือว่ายังไงธุรกิจนางงามเรามองว่าเป็นธุรกิจที่สนุกแล้วก็ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลากับ ตรงนี้เยอะจริงๆแต่ปีนี้ถามว่าเราเต็มที่หรือยังก็ถือว่ายังนะเพราะว่าเราท้องด้วยอะไรด้วยแล้วก็ถามว่าจะทําต่อไหมก็ขอพิจารณาตัวเองนิดนึงแต่ถ้าถามว่าถ้าตรงบริบทนะถ้าจะทําต่อต้องแกลนปะเพราะเราแบบนันนกร้องอะไรเงี้ยใช่แต่ว่ารอบนี้มิชลีเวิร์สเนี่ยที่อยากทาเพราะว่านครศรีเราอยากแบบเป็นตัวแทนนครศรีแล้วก็เราเชื่อมั่นในตัวบอสด้วยว่า พอมพิเศษยูนิเวอร์สอยู่กับบอสอ่ะฟังแสงสีเสียงวันนี้คือแบบอลังการมากแต่คนเลยบอกว่าเราทำแล้วเราได้อะไรอุ้ยหนึ่งเลยนะคะได้คอนเน็กชันใหม่ๆเยอะมากสองเราก็ได้ทำธุรกิจใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนถามว่ารอบนี้เราก็ไม่เจ็บตัวนะแล้วก็มีสปอนเซอร์เยอะมีอะไรเยอะเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันก็มีทั้งรายได้มีทั้งคอนเน็กชันแล้วก็มีทั้งมุมมองใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ที่สำคัญคือการได้ใกล้ชิดกับคนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างบอสอย่างเงี้ยโคตรเป็นกำไรเลย คือบอสเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเยอะมากพอเราอยู่ใกล้เขาเราก็จะเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเราก็จะแบบเออนำมาปรับใช้กับเราได้อะไรเงี้ยโ <Okay. S 1> อเคค่ะขอบคุณค่ะ,คคะจ้า